สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชมทุเรียนต้นคู่ครับ ต้นคู่ต่างสายพันธุ์ ซ้ายมือของจอ นกหยิบครับ ขวามือหมอนทองครับ 4 ปีครับ เข้าปีที่ 4 ปีเดือนตุลา 4 ปีเต็มเดือนตุลาครับ ต้นใหญ่โต ออกดอกนะครับ สำหรับนกหยิบแต่ไม่ติดลูกปีที่แล้ว หมอนทองยังนิ่งครับ ผ่านการโทรม ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับ หนอนเล่นงานเยอะครับ นกหยิบบ้านเนินอร่อย ส่วนต้นเล็กนี่ นกขมิ้นครับ นกขมิ้นจากบุรพาพันไม้ แตกยอดดีแล้ว นกขมิ้น ขนุนทองประเสริฐ หมอนทองต้นนี้ปีที่แล้วได้ 4-5 ลูกเองครับ ดอกเต็มต้นเลย นะครับ ยอด แทงยอดมาช่วง มะเขือพวงนะครับ ร่วงเกลี้ยงเหลือ4 ลูก หมอนทอง นี่ก็หมอนทอง ปีที่แล้วออกดอกมาแล้วนะครับ แต่ไม่ติดลูก มีดอกให้เห็นแล้ว ต้นนี้4 ปี ปีที่แล้ว3 ปีกว่าๆ ส่วนต้นโน้น ปลูกก่อนต้นนี้อีกนะครับ แต่ยังไม่มีดอก ส่วนต้นโน้นครับ ก่อนเคย สูงใหญ่เท่าต้นนี้แล้วครับ โทรมปีเดียวครับ อยู่ดีๆ เดี้ยงไปเฉยๆครับ ปลูกของที่กินกินของที่ปลูกนะครับ ถั่วฝักยาว ทำค้างแบบง่ายๆครับ ไม้พิงพาดไว้กับต้นมะละกอ ถั่วฝักยาว ใบมะกอก กินกับลาบ ฝรั่งกิมจูครับ ดู นกหยิบสวยงามมากเลย นกหยิบ ขอไปครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกบ่อยครับ ตัดหญ้าแล้วก็ น่าเดินเล่นครับ ลองกอง4 ปีได้แค่นี้ครับลองกองโตช้านะครับติดลูกยาก ติดลูกช้าด้วย มาดูหลินลับแลครับหลินลับแล หลินลับแลที่บ้านเนินครับ หลินลับแลที่บ้านเนิน บรรยากาศโดยรวมยามเช้าครับ มา5 นาที กำลังงามเลยครับมา5 นาที สดชื่นครับสดชื่น กล้วยไม้ก็สวยงาม หลินลับแล มะปรางหวาน ยุงก็เยอะนะครับตอนนี้ ยุงเยอะมาก ชะนีไก่กิ่งพันธุ์จากปราจีนบุรีครับ กิ่งพันธุ์จากปราจีนบุรี โอ้หญ้าคางามไวมาก หมอนทอง ทองลินจง โอเคครับผม คลิปนี้พอจบที่นี่แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ